สวัสดีครับขอต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
นึกก่อน K อะไร
เค ซี เอส iFund Monthly Update ครับ
อ่า ใช
ประจำเดือนพฤษภาคม
่
สองพันยี่สิบสาม นะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งมีวันหยุดเยอะมาก
ร้อนเหมือนตกนรก
<laughs>
ร้อนเหมือนตกนรก
ครับ เราอยู่ในสถานการณ์ที่เจอ Heat Wave เนาะ ร้อน
ร้อน
ภาพการลงทุนก็เหมือนกัน
ภาคการลงทุนก็เกือบจะไม่ได้ร้อนมากแล้วอ่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คือมันร้อนเหมือนแบบร้อนรุ่มว่าเมื่อไหร่ดีนะที่เราจะแบบ
อืม เมื่อไหร่จะจบสักท
เมื่อีไหร่จะจบสักทีคะขึ้นอยู่นั่นแหละจะขึ้นไปไหนขึ้นไปดาวอังคารหรือไงทำไมฉันต้องเกรี้ยวกราดฉันเกรี้ยวกราดทำไม
ครับ <chuckles> อากาศร้อนเป็นเหตุครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอน้ำตาลตกน้ำตาลตก sorry
อย่างที่คุณผู้ฟังทราบกันนะครับ เดือนที่แล้วเรามีการพูดถึงประเด็นในเรื่องของ financial condition ในธนาคารพาณิชย์
อ่า
จากทั้งฝั่งของ ยู เอส แล้วก็ยุโรปว่าได้รับผลกระทบมาจากการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายที่มันเร็วและก็แรงเพื่อสู้เงินเฟ้อเนาะ
ใช่ อ่า อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยมันไม่จบแค่นั้นครับ มันจะมีผลที่ตามมาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ credit condition
ใช่
เดี๋ยววันนี้พี่ยุ้ยนะครับจะมาลงรายละเอียดในเรื่องนี้กันว่ามันจะกระทบกับภาพการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจของฝั่ง ยู เอส ที่เป็น main country ของโลกยังไงบ้างนะครับ
อ่าค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยเหมือนทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ อ่า ภาพรวมตลาดในช่วงที่ผ่านมาก่อนนะครับ ว่ามีมูฟเป็นยังไงบ้างนะครับ
เดือนที่ผ่านมาถือว่าดีนะคือคืออ่ะหมายจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ดีมากแต่มันไม่ได้แย่ลงอ่าแล้วก็หลายๆที่มันยังอยู่ในขาที่แบบแฟลตอ่าคือคือแค่มันไม่แย่ลงอ่ะ
อืม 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 ครับ
ก็ก็ดีแล้วใช่ไหม
<chuckles>
อ่าแต่ถ้าอย่างอย่างแบบถ้าดูอย่างอย่างภาพเดือนเนี้ยค่ะ
อืม
อ่าถ้าดูในขาของแบบ financial sector กับบวกสองรัสเซียรัสเซียบวกเจ็ดอะไรเงี้ยคือเอาจริงๆเราไม่ไล่
ครับ อืม
performance ดีกว่าให้ดูให้ดูในภาพเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเนาะ
ครับ
ในภาพ year to date ก็ต้องบอกว่าหุ้นเทคโนโลยียัง
โดดเด่น
ยังดู perform และยังดูแข็งแรงกว่าสิ่งที่ทุกคนพูดว่ามันไม่ไหว
อืม ครับ
อ่าอย่างภาพ year to date เนี้ย tech ก็บวกขึ้นมาแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยมันเป็นจุดที่ขีดว่าเฮ้ย you หลุด bear market แล้วนะ
อืม
อ่าทีนี้มันจะมีคำถามว่า
ไปต่อได้อีกไหมอะ
บวก ยี่สิบ แล้วที่ลบ เจ็ดสิบ แล้วเราต้องทำยังไงกับมันต่อไปดีนะอ่าเดี๋ยววันนี้มามาฟังแนวทางดีกว่าว่าถ้าฟังจบแล้วเนี่ยมันน่าน่าจะได้ไกด์ได้ว่า
อืม
เราจะทำยังไงกับมันดี
ครับผม
เราจะทำเมื่อไหร่ด้วย
อืม งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของฝั่ง ยู เอส ที่เพิ่งประกาศออกมากันดีกว่าครับพี่ยุ้ย ไม่ว่าจะเป็นตัว จี ดี พีไม่ว่าจะเป็นตัวภาคของการจ้างงาน
อือฮึ
รวมไปถึงตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้วยครับ
เราจะไปกันแบบไวๆเพราะเข้าใจว่ามันมีช่องอื่นที่ที่พูดแล้ว
อืม นำเสนอข้อมูลไปแล้ว
อ่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อ่ะเกิดมาสักพักแล้วเนอะอย่าง
อืม
จี ดี พี อย่างเงี้ยอ่าไตรมาสที่หนึ่งก็ออกมา หนึ่งจุดหนึ่ง ก็อาจจะน้อยกว่าตลาดคาดนะแต่ก็ยังมันบวก
อืม
ตัวเลขที่ดีจนแบบรู้สึกว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ?
ได้เหรออะไรเงี้ยเพราะทุกคนบอกกำลังพูดว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันจะ recession มันจะอัตราคนตกงานเราเห็นข่าวว่าบริษัทนี้ lay off บริษัทนี้ลดคนงานบริษัทนี้แบบตัดพัดคนงานตัวเลขอัตราการว่างงาน สามจุดสี่
กลับลงไปที่ สามจุดสี่ อีกแล้ว
ดีแบบดีอ่ะดีแต่คำว่าดีแบบเนี้ยเป็นจุดที่ต้องระวังนะคะเพราะว่าอะไรที่มันต่ำมากๆเนี่ยมันมีโอกาสเด้งเสมอและถ้ามันเด้งมันจะฮิตกับเศรษฐกิจทีเนี้ยสิ่งที่อยากคิดต่อค่ะคือว่ามันจะฮิตมากฮิตน้อยแค่ไหนอันนี้คือประเด็นสำคัญ
อืม อืม
ไม่ต้องกลัวว่า unemployment จะไม่เด้งคือมันเด้งอยู่แล้ว
อืม
สามจุดสี่ อ่ะมันเด้งอยู่แล้วแต่เด้งไปที่จุดเท่าไหร่ที่จะทำให้เศรษฐกิจพังและขนาดไหนที่จะพังมากพังน้อย
ครับผม
อ่าแบบนี้ดีกว่านะ
อืม
เดี๋ยวมันจะมีประกาศ inflation
วันพุธนี้
วันพุธ เราอัดวันจันทร์ใช่ไหม
ครับ
รอบล่าสุด inflation อยู่ห้าตัวเลขที่ห้าถามว่าเฟดโอเคไหมเฟดก็ผ่อนคลายขึ้นต้องบอกอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าชิลดอกเบี้ยแบบห้าแล้วฉันชิลเพราะว่า
อืม
target เขาคือสองใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็อย่างรอบล่าสุดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยก็ตามที่คุณคาดขึ้นรอบที่สิบแต่ว่า signal แล้วนะว่า maybe it's last time แล้วครั้งสุดท้ายแล้วล่ะแล้ว
อืม เดือนหน้าก็อาจจะไม่ไม่ขึ้นแล้ว
เราเดือนหน้าอาจจะไม่ขึ้นแล้วแต่ก็ depend on data เพราะเขาเปิดรูไว้ว่า in case ว่าเขาขึ้นก็อย่ามาด่าทีหลังแล้วกัน
<chuckles>
อันนี้ก็เป็นความระวังตัวของเฟดใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ตลาดก็ expect ว่าอ้าวรอบนี้ไม่ขึ้นแล้วเมื่อไหร่จะลงมีคนถามมีคนถามว่าประธานเฟดว่าปีนี้จะเห็นดอกเบี้ยลงไหมท่านบอกไม่เห็น
อืม อืม
อ่ะไม่เห็นถ้าไม่เห็นมันยังมีแรงกดดันในบาง sector
ครับ
แต่มันก็ปลายแบบมากๆแล้วอะ
อืม เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันจบการขึ้นแล้ว
อ่าใช่ตัวเลขที่ต้องดูก็คือดู inflation
ครับ
และตัวเลขที่เฟดโฟกัสคือ core inflation อ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปดู forecast กันว่า core inflation อ่ะมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่และ signal ไม่ต้องพูดถึงว่าลงนะพูดถึง signal ที่เฟดจะมีใน minute อะว่ามันจะ signal การ hint ว่าอาจจะลงดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นในประมาณช่วงไหนนะเพราะว่าอันนี้มีผลกับการเลือกซื้อของเข้าพอร์ตแล้ว
ครับผม อืม ก็คือโดยรวม ๆ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาดี
ดี
ยังบ่งบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังดีอยู่
ยังดีอยู่อ่ะไม่ได้ดีมากแต่ก็จัดว่ายังยังดีอยู่อ่ะไม่ได้ไม่ได้ลงไปถดถอย
ครับ ก็ยังดีอยู่ ครับ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาขยายประเด็นในเรื่องของตัว Financial Condition และ Credit Condition กันเพิ่มเติมนะครับ เดือนที่แล้วเนี่ยพูดถึงตัว เอส วี บี Credit Suisse Deutsche Bank นะครับ
อ่ะ
ก็ได้รับผลกระทบมาจากดอกเบี้ยที่มันขึ้นอย่างเร็วและแรงเนาะจากธนาคารกลาง
ใช่
ปัญหานี้มันจบหรือยังครับ
มันยังไม่จบดีอ่ะมันยังไม่จบดีแต่มันก็ทำให้คลายความกังวล
อืม
เพราะว่าปัญหาหลักๆเนี่ยที่ต้องบอกว่าอย่างอย่างเดือนที่แล้วเราคุยกันเรื่องของ financial condition ใช่ป่ะ financial condition ก็คือเป็นเรื่องระหว่าง daddy กับลูกๆอ่า daddy คือ Fed นะ daddy กับลูกๆ daddy ขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปเรื่อยๆเลยโอ้ยจากศูนย์มาห้าอย่างเงี้ย แล้วลูกๆที่เป็นแบงก์อ่ะก็รู้สึกว่าอืมดอกเบี้ยขึ้นห้าวันนี้ฉันจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากอ่ะ หนึ่งสอง คำถามคือผู้ลงทุนทั้งหลายคุณจะเลือกฉันหรือเลือก daddy ในเมื่อ daddy ก็คือหล่อกว่า smart กว่าและ secure กว่า
ป่าด้วย <chuckles>
เออ daddy ไม่มีวันเจ๊งถึงแม้ว่า debt ceiling จะค้ำอยู่ตรงนี้ ในวันสองวันนี้แต่
ครับ
daddy ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงจะผ่านเพดานหนี้ไปแล้วก็มีเงินมาจ่ายดอกเบี้ยคืออันเนี้ยเป็น
จะอา
เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไปแบบห้าเนี่ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ มันก็ให้ผลกระทบกับธนาคาร
อืม
โดยเฉพาะธนาคารที่สถานะการเงินไม่ได้แข็งแรงมากนักแบงค์ที่เป็น
ครับ ขนาดเล็ก Regional Bank
อ่าที่เป็น regional bank แล้วก็แบงค์ที่
ครับ
อาจจะโฟกัสลูกค้า ในบางกลุ่ม
ครับ
หรือพึ่งพา business ในบาง business อย่างอย่าง First Republic เนี้ย
อืม
main business เขาคือ commercial real estate ก็คืออสังหาริมทรัพย์เพื่อการแบบลงทุนอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เวลาแล้วแบงก์อ่ะสิ่งที่แบงก์ ต้องการมากๆคือความเชื่อเชื่อใจเชื่อมั่นใช่ไหมพอพอมันขึ้นดอกเบี้ยแบบเนี้ย หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบงก์มันมีเสถียรภาพแบงก์ที่เราฝากอยู่อ่ะมันมีเสถียรภาพพอหรือเปล่า อ่ะพอไปเช็คดูว่าเอ้ย มีกระจุกลูกค้ากระจุกเอาเสี่ยงเอ่อปล่อยกู้เป็นแบบ sector เอาเสี่ยงสิ่งที่ทำได้คือก็ถอน saving ออกมาดิแล้วก็ไปฝากกับพันธบัตรเพราะว่าวันนี้ต่อให้คุณไม่เสี่ยงคุณก็จ่ายชั้นสอง กับไอ้คนที่เป็นพันธบัตรจ่ายชั้นห้าทำไมฉันต้องอยู่กับคุณต่อให้คุณไม่เสี่ยงก็ตาม
อืม อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่สุดท้ายแล้วอ่ะมันมี flow เงินออก
ครับ
จาก saving และ แหล่ง funding ของแบงก์อ่ะมันคือใครมันคือ saving อ่ะมันก็จะมีปัญหาว่าเอ้ยแบงก์
ก็คือ Saving
funding น้อยลงอ่ะ cost of fund เพิ่มขึ้นถ้าต้องกู้ยืม
อืม
จากที่เมื่อก่อนจ่ายดอกเบี้ยนิดหน่อยแล้วก็ไปปล่อยกู้วันนี้ถ้าถ้า cost of เอ่อ funding ไม่มีน้อยก็ต้องไปกู้กู้ใครกู้เฟดก็เสียดอกเบี้ย
ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้ จะปล่อยกู้วันนี้แบงก์ต้องปล่อยกู้
ครับ
ก็รู้สึกว่าเอ้ย
เพื่อต้องหาเงิน
เอาต้องหาเงินคือหนึ่ง
หารายได้
หาเงินมาแพงขึ้นพอปล่อยกู้จะปล่อยกู้สเปะสปะ
ก็ไม่ได้อีก
ก็ไม่ได้อีกอ่ะก็ต้องกู้ให้กู้กับลูกค้าที่ชั้นดี
ครับ
ลูกค้าชั้นดีก็จะบอกว่าเอ้ยฉันดีนะฉันคุณไม่ควรจะเรียกดอกเบี้ยฉันอย่างนี้เพราะว่าฉันดี ดอกเบี้ยก็ต่ำนะลูกค้าชั้นชั้นดีก็ต่อรองดอกเบี้ยได้มันก็เลยกลายเป็นว่า banking sector เองเนี่ยด้วย condition ของการปล่อยกู้มันยากใช่ป่ะเอ้ยเอ้ยปล่อยปล่อยปล่อย loan ปล่อยสินเชื่อมันยากแล้วก็เลือกลูกค้ารายได้ก็น้อยลงมันเลยกลายเป็น
อืม
credit condition แล้วถามว่ากระทบยังไงกับ business
อื ม อือๆๆ
อ่ะ business ที่กู้
ครับ
แล้ว ต้องดิวช่วงนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ refinance เงินจะ refinance เงินด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ที่เขาทำคือการออกหุ้นกู้ใหม่มา repayment หุ้นเก่าโดยเฉพาะ อสังหาริมทรัพย์
อืม
อันนี้มันจะเป็น nature เพราะมันเป็นมันเป็น sector ที่ใช้เงินเยอะใช่ไหมคะมันก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันป๋าเอาเงินสดมาสร้างเลยจ้าโปรเจกต์นี้มันก็ไม่ได้มีคนที่ทำได้อย่างนั้นเยอะ พอถึงเวลาที่ที่อ้าวหนี้เก่า due จากเคยจ่าย สอง สาม สี่ปีก่อนจ่ายอยู่
อืม
สาม
ครับ
วันนี้ดิวต้องจ่าย ห้า
อืม
บนของที่ฉันก็ขายไม่ได้เพราะว่าดอกเบี้ย ห้า banking sector ห้า ใครจะกู้
ครับ
ใครจะกู้มาซื้อบ้านใหม่
ครับ
มันก็วน
อืม
loop มันก็เลยจะกระทบภาค
อืม
business ซึ่งมันกระทบมากน้อยไม่เท่ากัน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมี loan แค่ไหน
อื
business ไหนมี loan แค่ไหน
ม
อ้าวแล้ว business ไม่ดีแล้วกระทบเราไง
ก็เขาก็ต้องควบคุมต้นทุน ปลดคน <chuckles>
คุณคือ employee ค่ะ คุณคือแบบ
ครับ
คุณคือผู้ถูกจ้างอะ
ครับ
ในวันที่เขาไม่ได้มีรายได้
ก็ยังไม่ได้ใช้อะ
เออ
ยังไม่มีความต้องการใช้คุณนะ
ก็ยังไม่ต้องจ้างคุณไง คุณก็เอาไปพักผ่อนก่อน พักก่อนสักปีสองปีอะไรเงี้ย ก็มันก็จะวนมาที่ loop เศรษฐกิจแบบเนี้ย มันถึงบอกว่าทุกคนก็เลยกังวลว่า เฮ้ย เรากำลังจะเข้าสู่ recession นะ เรากำลังจะเข้าสู่ recession นะถ้า
อื
unemployment มันเด้ง
ม
ไม่ต้องกังวล เราจะเข้าสู่
อืม
recession
อ๋อ มันก็เป็นเรื่องที่มันตามกันมาเนาะพี่ยุ้ยเนาะ
ใช่
คือเหมือนแบบพอธนาคารกลางเขาขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้เงินเฟ้อปุ๊บ มันก็ทำให้เหมือนผลตอบแทนของตัวพันธบัตรของเฟดเองมันดีขึ้น
มันน่าดึงดูดมากกว่า บนความเสี่ยงด้วยเออ
เทียบกับเงินฝากอะคนก็ถอน พอคนถอนแบงก์เริ่มมีปัญหา ก็ลามมาที่ มาที่ business ต่ออีก พอ business มีปัญหาปุ๊บ
แบงก์ก็ tight ขึ้นอ่ะ อ่ะ เราก็เราเริ่มมีปัญหาแล้ว ทุกวันนี้ก็ปัญหาอยู่ที่เราละ พอเรามีปัญหาปุ๊บ นี่แหละ ถึงบอกว่าไม่ต้องกังวลว่ามันจะเกิด recession หรือไม่เกิด ไม่ต้องกังวลว่า unemployment จะเด้งหรือไม่เด้ง หนึ่งคือมันจะเกิด
อืม อืม
สองคือ unemployment มันจะเด้ง สิ่งที่ต้องคิดคือเท่าไหร่
เยอะไหม
เยอะไหม
อืม
และมันจะทำให้เราไป hard landing หรือ soft landing
อื
อ่า ซึ่งมันไม่มีใครบอกว่า
ม
hard landing ก็คือ จี ดี พี ต้องลงไปเท่านี้ unemployment เท่านี้ ไม่มี
ครับ
soft landing ก็คืออ่า
ไม่มีใครปัก
ไม่มีใครปัก เราทำได้แค่ว่าเราย้อนอดีตให้ดู
อา
แค่นั้นเอง
อืม แล้วที่พี่ยุ้ยบอกว่าตัวปัญหา Financial Condition อะ มัน มันก็ยังพูดยากอะว่าจะปักไปเป็น Hard Landing ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะอะไรอะครับ?
คือต้องบอกว่าที่เรากังวลกันว่าเราได้ยินข่าวว่าแบบ อ่า เงินทุนไหลออกเยอะๆใช่ป่ะจากแบงก์เราประโคมข่าวกันมากเลย
อืม
โอ้ยแบงก์นี้หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบงก์นี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นลงจากร้อยมาลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว overall ในระบบ saving หายไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ทั้งระบบธนาคารพาณิชย์ของ ยูเอส
อ่าซึ่งเมื่อก่อนมันเยอะมากนะ เพราะว่า คิว อี มันทำมากี่รุ่นแล้วอ่ะ เรา เราเงินมันก็ไม่ได้ถูกใช้ไปใน business ทั้งหมด มันก็อ่ะ บางส่วนก็ไปอยู่ใน saving อะไรเงี้ย มันสภาพคล่องมันเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ย ทั้งระบบใน ยู เอส วันนี้หายไป
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับข่าวที่บอกว่าเงินฝากหายไปแล้วเกินครึ่ง เงินฝากหายไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับธนาคาร
มันเป็นเกินครึ่งของแต่ละธนาคาร
small size มัน อ่า ทีเนี้ย
ไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่ ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่หายไปไหน
อืม
อ่ะ มันอาจจะไปพันธบัตร หรือไอ้แบงก์เล็กๆที่มันลงเยอะๆอ่ะ มันกลับไปอยู่แบงก์ใหญ่ไง
อืม
เพราะว่าลูกลูกค้าก็รู้สึกว่า ฉันฝากกับ Citibank ฝากกับ เจ พี Morgan อาจจะ secure กับการฝากกับ PacWest ตอนนี้ การฝากกับ First Republic ตอนนี้ ฉันก็แค่ถอนจาก เพราะว่าล่าสุดตอน เจ พี Morgan ซื้อ
ซื้อ First Republic
เจ พี Morgan บอกว่า อยู่ไปถอนเงินได้เลยวันนี้ ไปที่สาขาเลย ถ้าอยากถอนไปถอน หรือจะหรือถ้าไม่สะดวกไป เจ พี Morgan ถอนเงินของ First Republic ได้เลยที่
First Republic
เจ พี Morgan
อื
อ่าพอเราไปดูอย่างนี้
ม
ลูกค้ารู้สึกว่าอ่าพอฟังอย่างนี้ก็ไม่ถอนสบายใจ
อืม
ไม่ถอนสบายใจอ่าก็ก็จะก็จะมีความผ่อนคลายขึ้นต้องบอกอย่างนี้
ครับ
เอ่อเงินไหลออกวันนี้นะ ถ้าในระบบยังไม่ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ที่แบบทำให้เราต้องแบบขนหัวลุกขนาดนั้น
ครับ
อ่า
ถ้าอย่างงี้ scenario ที่เราจะให้ยังคงเหมือนกับเดือนที่แล้วไหมครับพี่ยุ้ย
เรายังคงปัก scenario นี้ตลาดอ่ะมันน่าจะเป็น soft landing แต่ว่ามันไม่มีใครบอกนะว่าอี soft landing hard landing มันตัดกันที่ตัวเลขไหน เดี๋ยวเราค่อยไปเอาอดีตมาให้ดูว่า soft landing เนี่ยตลาดลงกันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ hard landing ตลาดลงกันกี่เปอร์เซ็นต์โดยอ้างอิงตัวเลขในอดีตนะคะที่เกิดขึ้นจริงๆแล้ว ถ้าเป็น scenario นี้เรายังคงคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่หุ้นจะทำ low ไปแล้ว อาจจะไม่ทำ low ใหม่
อืม
แต่จะขึ้นหรือไม่ขึ้น ขึ้นอยู่กับว่า สัญญาณของดอกเบี้ยจะเปลี่ยนเมื่อไหร่
อืม เฟดเขาจะ
อ่า
ปรับทิศนโยบายเมื่อไหร่จะลงดอกเบี้ยเมื่อไหร่
ใช่ ทำไมถึงคิดแบบนั้น คือจริงๆมันไม่
อืม
มันเป็นเรื่อง common เพราะว่า เวลานักวิเคราะห์ทำประมาณการใช่ปะสิ่งที่เขาใช้เขาใช้ discount model ซึ่ง discount model อะตัวที่มีผลมากๆ มันคืออัตราผลตอบแทนพันธบัตร
อืม
อ่ะถ้าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเพิ่มขึ้น ราคาหุ้นจะลดลง เพราะว่า
อืม
cost of fund ทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นหมดไง
อืม
ถ้าอัตราผลตอบแทนลดลง พันธบัตรลดลง
อืม
ราคาหุ้นมันก็ถูก revise up
ครับ
อ่า อันนี้ก็ต้องไปดูว่าจังหวะประมาณไหน
ครับผม ถ้าอย่างนี้ ช่วงที่พี่ยุ้ยมองว่ามันน่าจะเกิดเหตุการณ์ว่าเฟดปรับนโยบายหรือว่า อี พี เอส ถูก revise up เนี่ยมันน่าจะเป็นประมาณช่วงไหน
ถ้าถ้ามองว่าจะ signal นะ เรามองจาก
อืม
consensus ที่ทำไว้กับ Bloomberg นะ อย่างอันเนี้ย consensus มองว่า จี ดี พี จะหดในไตรมาสสาม สี่ ก็คืออาจจะติดลบ และและดูตัวเลขที่ติดลบนะคะ ดูตรงไว้ดีๆนะ เดี๋ยวเราจะไปเทียบกับสถิติสถิติให้ดูว่าสถิติอะตลาดหุ้นมันมันมันเวลา จี ดี พี มันหดอะตลาดหุ้นมันเอฟเฟกแค่ไหน อย่างตอนเนี้ยเราก็คาดว่า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสาม แล้ว rebound ใน quarter สี่ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะ เต็มที่อะมันก็อาจจะขยับจาก recession quarter สามเป็น quarter สี่ สี่กับ quarter หนึ่งปีหน้า แล้วไป bounce เอา quarter สองปีอ่ายี่สิบสี่อ่ะแบบนี้มันจะเทอมมันจะประมาณแค่หกเดือนอ่ะแล้วตัวเลขอ่ะมันไม่ฮิตหนึ่งด้วยซ้ำนะแล้วก็ถ้าเราไปดูว่าเราคาดว่าเฟดจะ
อืม
signal ตอนไหน
อืม
เราต้องดูอะไร ถ้าจะต้องดูคือต้องดู
เงินเฟ้อ
เงินเฟ้ออ่ะเพราะว่าเพราะว่าเฟดมีหน้าที่ทำอะไร
ควบคุมเงินเฟ้อ
เอ่อ เฟดก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่คุมได้ และ gap ของดอกเบี้ยมันห่างพอ พอที่จะสัญญาณได้ ไม่ต้องพูดถึงลงจริงไม่ลงจริงนะ อาจจะแค่สัญญาณก็ได้
อืม
มันอาจจะเกิดขึ้นใน quarter สามหรือ quarter สี่ในเดือนใดเดือนหนึ่งนะ
อืม
อ่ะอย่าง quarter สี่เนี่ยอาจจะ make sense เพราะว่าวันนี้ดอกเบี้ยคือ ห้าจุดสองห้า
ครับ
อ่า core inflation อยู่ สามจุดห้า มี gap
อืม
แล้วนะ มี gap แล้วนะ
หมายถึงว่า Consensus มองว่า Quarter สี่ Inflation Core Inflation จะอยู่ สามจุดห้า
ใช่
ก็จะมี gap จาก ห้าจุดสองห้า อยู่พอสมควร
ใช่ ถ้าแล้วถ้าเศรษฐกิจมันไป match กับชะลอตัวลง จากที่ consensus คาดว่ามันอาจจะติดลบแบบ quarter สามหรือ quarter สี่ เราก็อาจจะเห็นสัญญาณของเฟดในไตรมาสสามหรือสี่ ก็เป็นไปได้อ่ะ
อืม อืม
ทีนี้คำถามคือ แล้วถ้ามันเป็น soft landing ตลาดจะลงประมาณไหน
ครับ
hard landing จะลงไปประมาณไหน
โอเค ตะกี้บอกว่า Bloomberg บอกติดลบ
ไม่รู้
ศูนย์จุดหก
อ่าศูนย์จุดหกศูนย์จุดสามอ่าซึ่งเอาจริงๆ
ศูนย์จุดสาม อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่นะ สิ่งที่ทำได้ก็คือ
<chuckles> เทียบอดีต
เอาอดีตมาให้ดูอ่าว่าว่าสิ่งที่เห็นก็คือ
อืม
ถ้าเราปักกันที่ จี ดี พี
ครับ
จี ดี พี คืออะไรคือรายได้
ครับ
รายได้ลงมากแค่ไหนที่เรารู้สึกว่าเราแบบ ไม่ไหวอ่ะอ่ะถามว่ารายได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็รู้สึกละ
ใช่ <laughs> ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ไม่ยอมแล้ว <chuckles>
<laughs> คือเอาในในความเป็นจริงคือ คนทั่วไปบอกว่าถ้ารายได้มันน้อยลงบนเศรษฐกิจที่แย่ลง แต่ยังมี saving อยู่ มันจะยังพอรับได้
อืม
เพราะว่ามันก็อ้าวตัวตัวไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันจะฮิตมากๆนะ มันต้องเกินหนึ่งไปเยอะๆอ่าในตัวเลขย้อนใกล้ๆที่สุด
อืม
financial crisis ใช่ไหม
ครับ
เงินหายไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เงินหายไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งระบบนะคะ ซึ่งแบบมัน ยู เอส มันใหญ่มากอะ
เยอะนะ
อ่ะ unemployment เด้งไป เก้าจุดห้า
อืม
ตลาดหุ้นลง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อื
อ่า
ม
แต่อย่างรอบเบาๆ รอบเบาๆ
ครับ
ก็ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จีดี
อืม
พี หายไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
unemployment เด้งมาประมาณ หก
หก
จุดแปด
ครับ
ตลาดหุ้นลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าแบบนี้มันก็จะเป็นตัวเลขที่เราพอจะเห็นภาพได้ว่าเฮ้ยถ้ารอบนี้มันลงประมาณหนึ่งรอบนี้มันลงประมาณหนึ่งตลาดรอบที่แล้ว
อืม
ถ้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดลบ low จาก high to low ก็ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
NASDAQ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะเป็น area ที่ hit bottom ไปแล้ว ถ้ามันลงแค่หนึ่งนะแต่ฉันก็ไม่รู้ว่า
อืม
banking sector ที่ที่เฟดพยายามช่วยอยู่ เพราะเฟดก็เห็นแล้วว่า
อืม
เออ ถ้าปล่อยมันไม่รอด ฉันก็ไม่รอดเช่นกันนะมันจะปะทุขึ้นมาตอนไหน แล้วมันจะมีคนอื่นที่ใหญ่แล้วดึงให้ลามไปอยู่ในอ่า business อื่น ๆ หรือเปล่า จนทำให้ unemployment มันเด้ง ตัวที่ต้องดูอีกอันหนึ่งคืออัตราการว่างงาน ค่าเฉลี่ยที่อยู่มาโดยตลอดใน ยู เอส ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาคือ หกจุดสอง
อืม
ตัวเลขที่เป็น trigger คือสักประมาณ ห้า ก็ต้องระวังแล้วว่าเอ้ยมันก็เยอะกว่าที่คาดนะอ่าแต่ว่าจาก
อืม อืม
สาม ไป สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ย
อืม
มันก็เป็นเรื่อง
ครับ
ที่เกิดขึ้น ควรจะเกิดขึ้นนะ วันนี้ สามจุดสี่ เด้งไป
อืม
สี่ ห้า ก็เด้งไปค่าเฉลี่ยอ่ะ
ฟังอย่างนี้ก็เหมือนว่าตอนเนี้ยดอกเบี้ยก็น่าจะสุดทางแล้ว เงินเฟ้อก็น่าจะ peak แล้ว แล้วก็ จี ดี พี เนี่ยก็น่าจะแบบปรับตัวไม่ได้ลงเยอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะค่อนข้างสอดคล้องกับ base case เราที่มองเป็น soft landing
อ่า ใช่ใช่
แต่มันก็ยังมีความเสี่ยงในกลุ่ม financial condition และ credit condition อย่างที่พี่ยุ้ยบอกถูกไหมครับ
อ่ามันมันจะตอนนี้มันอยู่ credit condition และจะลามไปภาค business แล้วอ่ามันต้องดูว่า
อืม
credit condition จบหรือยังเออจบหรือยังมันอ่ะแต่แต่อย่างอย่างสองสามวันที่ผ่านมามันก็เบาลง
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะลามไหม อืม
เพราะว่า ทุกคนก็รู้สึกแล้วว่า เฮ้ย เฟดก็น่าจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้ว แต่คำถามคือหยุดแล้วโฮห้าเนี่ย
อืม
โฮห้าไปนานเท่าไหร่
อืม อืม
เพราะว่าจะมีกี่คนที่ทนดอกเบี้ยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ลองคิดดูว่าวันนี้เรามีพันธบัตรรัฐบาลที่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนทุกของทุกคนคือมัน
อืมสมมุติจะออกหุ้นกู้ ก็ต้องให้มากกว่า ห้าถูกไหม?
ใช่แล้ว credit rating คุณมันเท่าไหร่อ่ะ ถ้าคุณแบบต่ำต่ำกว่ารัฐบาลเยอะ
ก็ยิ่งต้องจ่ายเยอะขึ้นอีก
เอ่อก็คุณก็จะจ่าย ห้า ไม่ได้ คุณก็จะจ่าย แปด เก้า
อืม
พอ แปด เก้า คุณเอา earning มาจากไหนอ่ะ
เราก็หากำไรเพิ่ม
earning คุณต้องแบบ cover แบบค่าใช้จ่าย
อืม
อีกร้อยแปดค่าคนค่าเช่าค่าสถานที่ค่าวัตถุดิบอุปกรณ์คุณต้องทำ earning growth ต่อปีไม่ต่ำกว่า สิบห้า ซึ่งวันนี้ไม่มี index ไหนเลยที่ analyst มองว่า อี พี เอส จะเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน forecast อีกปี สอง ปีข้างหน้านะ เต็มที่คือ สิบสอง
อืม
ถั่วๆคือประมาณ สิบ
ครับผม โอเค ก็ค่อนข้างเคลียร์เนาะ มองว่า
อ่ะ
Soft landing ก็ is likely เนาะ น่าจะเป็น soft landing แต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่จากประเด็นเรื่องของภาคการเงิน
Likely อ่ะ likely
แล้วก็ภาค credit condition ที่จะลามไป
อ่ะใช่ ใช่ค่ะ
business
ใช่
เราไม่รู้ว่าจะลามไหมเนาะ แต่ว่าเราสามารถเอาตัวเลขที่ forecast อะครับ มาเทียบกับข้อมูลในอดีตได้
ใช่
ว่าถ้ามันลงประมาณหกจุดสามอะไรอย่างงี้ตลาดมันก็ไม่แน่
มันก็จะประมาณไหนนะประมาณนี้แหละ
มันก็อาจ find bottom ไปแล้วตรงตาม base case ของเรา
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าทีนี้ถ้าเรามาเทียบ index ตอนนี้บ้างล่ะครับพี่ยุ้ย
ไม่ถูก เทียบไม่ถูก ไม่ใช่มุก เทียบไม่ถูก
<laughs>
<chuckles>
ความถูกความแพงอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อๆนึกว่าไม่ถูก เทียบไม่ถูก
เออ
เทียบไม่เป็น หยอก
<chuckles> เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
อ่ะ ถ้าถ้าเราเราพี่พูดบ่อยๆ
อืม
ง่ายสุดก็ดูพี
อืม
อี ใช่ไหมคะ พี อี คิดมาจากอะไร คิดมาจาก earnings earnings ใช่ไหม ล่าสุดเรายังคงเห็น เอส แอนด์ พี ถูก revise down ตัว earnings อยู่ตลอดเว
อืม อืม
ทั้งๆที่จริงๆตัวเลขประกาศ มันมีบริษัทที่ไม่ได้แย่ก็มีบริษัทที่ดีกว่าคาดก็มี
ครับ อืม
เดือนที่แล้วเราคุยกัน สองร้อยยี่สิบ วันนี้ สองร้อยสิบแปด อ่ะ สองร้อยสิบแปด ตอนนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่
สี่หนึ่งสามหก
สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหก ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น base case base case ก็คือใช้ พี อี เฉลี่ย เฉลี่ยแบบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา จะอยู่ประมาณ สิบหกจุดแปด Fair value ที่ average พี อี จะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย อ่ะ สามพันหกร้อย
บน อี พี เอส ตอนนี้
บนอี พี เอส ตอนนี้ ใช่ เลวร้ายสุดคือใช้ พี อี ตอน เลแมน อ่ะเลแมน
อืม
ก่อนเลแมนใช่ไหม สิบห้า เท่า ตลาดก็อยู่ประมาณ
อืม
สามพันสามร้อย สามพันสองร้อยเก้าสิบ ก็จากตรงนี้อีก
ขนลุก
เจ็ดร้อย จุด เจ็ดแปดร้อย จุดเนาะ
ครับ
ถ้าเป็น base
อืม
base คือ now base คือ now ตอนนี้คือ P สิบเก้า เท่า สิบเก้าเท่าคือใช้
อืม
พี อี ก่อนที่จะมี เอ่อ
คิว อี
คิว อี
รอบโควิด
ใช่ ก็ สิบเก้า เท่า สี่พันหนึ่งร้อย
อืม
สี่พันสองร้อย แถวๆนี้ ถามว่าซื้อตอนนี้แพงไหม ไม่ถูกอะไรเงี้ย ถ้าซื้อตอนนี้เราเชื่อว่าแบบ เฮ้ย มัน find bottom ไปแล้วซื้อตอนนี้ ระยะเวลาการถือของคุณจะไม่ใช่ trading
อืม
จะไม่ trading เพราะว่าคุณต้องซื้อแล้วถือไปจนเห็น earnings หรือ revise up
อืม
อ่า index มันถึงจะเปลี่ยน
อื
target ถูกป่ะ
ม
คุณอาจจะต้องคาดหวังว่าคุณต้องเห็น อี พี เอส กลับไป สองร้อยสี่สิบ อ่ะ อย่าง อย่างเส้นสีฟ้าคือ อี พี เอส ของอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าใช่ไหม ตลาดก็มองกัน สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ Index ก็ ก็ ก็จะ multiply ขึ้นไป ก็จะต้องเอา สองร้อยสี่สิบ คูณ คูณสิ คูณ คูณสิ คูณ คูณเดี๋ยวนี้
ได้ครับ
เลียวมากเลย
สองร้อยสี่สิบ คูณกับเอา พี อี เอ๊ย ไม่เอา
พี อี
พี อี เท่าไรดี
เอา พี อี สิบหกจุดแปด average
อา สิบหกจุดแปด Average สี่พันสามสิบสอง
สี่พันสามร้อยอ่ะ ถ้า ถ้าใช้ พี อี ที่แบบ base
Base คูณ สิบเก้า สี่พันห้าหกสิบ
สี่พันห้าร้อย อ่า ก็จะอยู่ประมาณนั้น อันนี้ก็ลองไปเทียบดูว่า ว่าเรา comfortable แบบไหน ถ้ารู้สึกว่า เอ้ย ซื้อได้ชิล รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่มาก ถือ สอง ปี แล้วรอ สี่พันห้าร้อย ก็อาจจะอีกปีหนึ่งอะ ที่ ที่ ที่รอ earnings revise up ไปตรงนั้น
อืม
ก็ประมาณนี้ทีนี้จะซื้อใคร
อืม อืม
ซื้อ เพราะว่า ยู เอส มันมีหลาย sector ถูกป่ะ
ใช่ครับ
มันมีหลาย sector ว่า เอ๊ะ ฉันจะซื้อ consumer discretionary consumer service ไอ ที energy finance อืม ไม่บอกว่าจะซื้อใคร แต่ว่าเอาตัวเลขมาให้ดูว่าใครลงมากลงน้อย เราก็ไป match match แบบ match ความใจแข็งของเราเอง
อืม
ความใจแข็งของเราเอง
<chuckles>
ว่าเราใจแข็งได้มากแค่ไหน เพราะบางคนบอกว่า
ครับ
เฮ้ย mid small cap มันยังไม่ฟื้นเลยอะ ต้องซื้อ แต่ว่ามันอาจจะได้นะ ในแง่ของราคามันยังไม่ฟื้น อี พี เอส ถ้ามันฟื้นได้มันโตอยู่แล้ว แต่มันอาจต้องแลกว่ากี่บริษัทที่ไหวกับดอกเบี้ยห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าหรือให้เอาชัวร์
อืม
เอาชัวร์ก็ไป index ไป อ่ะทีนี้ภาพอันนี้เอามาให้ดูเป็น
ครับ
sector นะ มันก็จะมีแบบในกรอบในซ้ายมือด้าน
ครับ
ด้าน ด้านบนอ่ะ มันจะบอกว่าเป็น
ครับ
sector อะไรตามเส้นสีเนาะ
ครับผม
ถ้าอย่างดูตอนนี้คนที่ดู outperform อยู่ในภาพตั้งแต่ดอกเบี้ยลง เอ้ย ตั้งแต่ดอกเบี้ยขึ้น พูดผิดพูดผิดก็ไม่
ครับ ตั้งแต่ดอกเบี้ยเริ่มขึ้น <chuckles>
อ่ะ ไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนที่ outperform มากคือ
ครับ
energy
เออ อยู่แล้ว
เพราะอี อีตัวเจ้าปัญหาที่ทำให้เงินเฟ้อมันมา
<chuckles>
เอาใหม่ ตัวเร่งปัญหาให้มันแรงขึ้นดีกว่า ก็คือ energy energy ยัง perform อยู่นะ
อืม อืม
วันนี้บวก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราดู finance ลบสิบห้า ดู tech ลบสิบสาม
อื
อ่ะ
ม
ก็ยังจัดว่าเด้งแหละ แต่ยังไม่ได้เด้งกลับไปจุดเดิม
ครับผม
ถ้าดูแบบคนที่ แต่ แต่อย่างต้องบอกว่าบาง sector เงี้ย เราไม่มีกองในไทยที่เป็น specific อย่างนั้นนะ ถ้าเราดู mid small cap เราก็จะดูพวก Russell ใช่ป่ะ Russell ยังลบอยู่
อืม ครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่า mid small cap หลายกองที่ทุกคนติดอยู่
อืม
เข้าใจว่า โอ้โห หุ้น tech อ่า ตระกูล เคที่
อืม
ทั้งหลายนะ มันไม่ใช่ตัวเลขยี่สิบ
ครับ
แน่ๆ มันเป็นตัวเลขแบบ หกสิบ เนี่ย อ่ะ จะถัวหรือยัง จะถัว ถ้า index level นี้นะ ก็ต้องแลกมากับการถือยาว กับต้องแลกมากับว่า บริษัทหลายบริษัทยังต้องทนดอกเบี้ยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ อ่า แต่ถ้ารู้สึกว่าจะถัวแหละ แต่ว่าไม่ ไม่ได้อยากรีบที่ราคานี้ เราก็อาจจะไปรอในช่วงที่มีแรงขายลงมา และหรือ หรือในช่วงที่ชัวร์แล้วว่า earning มัน revise up แล้ว อย่างนั้นก็อาจจะดีกว่า
อืม
แต่ถ้าเอาสบายใจ รู้สึก ก็ ก็ถือแล้วยาวๆไป ก็กองที่ กองที่มี มี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีประกันของตัวเองที่เราชอบพูดบ่อยๆใน Fund Talk ก็ไปย้อนดูเอา อ่า F Mode เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อะไรเงี้ย ก็จะเป็นตัวเลือกที่ safe กว่า
อื ครับผมก็โดยสรุปหัวข้อของเราวันนี้ก็คือเข้าหุ้น ยู เอส ได้หรือยังคำตอบก็คือว่าให้จับตาดูประมาณ quarter สาม
อ่า ใช่
ว่ามันจะเป็นไปแบบ
แล้วที่สิ่งต้องจำสำคัญนะ
เคสที่เราปรับไหม
คือจับตาดูใจตัวเองด้วย ว่าแบบไหวหรือเปล่าแบบ เพราะว่าตอนเนี้ยมันเคลียร์ลงแต่มันไม่ได้หายไป
อืม
เออมันไม่ได้หายไป
ตอนนี้สิ่งที่เคลียร์คืออะไรครับสิ่งที่เคลียร์ก็คือเงินเฟ้อ peak ไปแล้ว
อ่า
ดอกเบี้ยน่าจะใกล้จบมากๆแล้ว
ใช่
แล้วก็พวกตัวเลขเศรษฐกิจก็ค่อนข้าง confirm ว่ามันก็แข็งแรงยังดีอยู่อ่ะ
มันยังไม่ได้แย่
มันไม่ได้แย่เออ
อ่า ก็รอ earnings revise อ่ะ ถ้าถ้าเอา safe สุดนะ
อืม
เห็น earnings revise up แต่ index มันจะไม่ใช่ราคานี้ก็ได้
อืม อืมบนความเสี่ยงหนึ่งข้อที่อีฟไว้ก็คือเรื่องของ
ก็ได้
Credit Condition นั่นเอง่
ใช
ว่าจะลามไปภาค Business แล้วกระทบกับตัวเลข Unemployment และ จี ดี พี
เยอะแค่ไหน
เยอะแค่ไหน
ก็ต้องติ่งไว้เป็นเรื่องที่เราต้องตามดู
นะครับ ครับ
ก็ตามเราก็ได้ เดี๋ยวเราก็เล่า เล่าง่ายด้วย
<laughs> เราชอบมาละองมากเลย
แค่ไม่มีใครอวยก็อวยตัวเอง
<laughs> ครับก็สำหรับเดือนนี้นะครับคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาเล่านำฝากกับคุณผู้ฟังนะครับจะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้กับพอร์ตของ
ค่ะ
ทุกคนนะครับยังไงก็ฝากรายการ เค ซี เอส iFund Monthly Update ด้วย <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีประเด็นอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะครับอย่าลืมติดตามกันวันนี้ผมกับพี่ยุ้ยขอลาไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้านะครับสวัสดีครับ
อ่ะเนิร์กเนิร์กเนิร์ก <laughs> สวัสดีค่ะ